ขอบคุณท่านผู้ว่า ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ วันนี้พร้อมแล้ว แล้วก็เราอยากจะได้ภาพสำคัญในวันนี้นะคะ จากท่านประธานในพิธี แล้วก็ผู้ร่วมสนับสนุนทุกท่าน ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ท่านรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตและพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ ดร.ไกลตั้งสง่านะคะ ดร.นิพัฒน์กาญจนาหุตค่ะ แล้วก็ท่านคณบดีคณะมนุษยศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธงรบรื่นบันเทิง พร้อมด้วยผู้ว่าการภาค 3360 นะคะ โรตารีสากลถ่ายภาพด้านหน้าด้วยค่ะ ขอภาพหมู่หนึ่งภาพนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณลุงนภาด้วยค่ะ นะคะ ท่านสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติในพิธีนะคะ สามารถที่จะถ่ายภาพนะคะ ขออนุญาตเก็บภาพประวัติศาสตร์ความทรงจำของพวกเราไว้นะคะหนึ่งภาพสำหรับการทำงานร่วมกันของภาครัฐและก็เอกชนนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจัดในพื้นที่ที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญนะคะของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ในวันนี้ค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ พร้อมด้วยคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สโมสรโรตารี่ 13 โรตารี่ของเชียงใหม่นะคะ รวมทั้งภาคเอกชน ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันจัดงานนี้นะคะ โดยมุ่งหวังให้ดนตรีนั้นเป็นสื่อนำพาความสำเร็จนะคะ มาให้กับเยาวชนของเราได้พัฒนาทักษะทางดนตรีกับการถ่ายทอดของพี่ๆนะคะที่เป็นนิสิตจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วย ซึ่งเป็นโครงการที่เพิ่มศักยภาพทางดนตรีนะคะให้กับน้องๆใน พื้นที่ต่างๆที่เราไปนะคะ ในคราวนี้เรามาที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็จากการรายงานสักครู่นี้นะคะของทีมงานก็ทราบว่าน้องๆมีความตั้งใจ แล้วก็มีทักษะที่ยอดเยี่ยมมากๆเลย